เลนส์โปรเกรสซีฟหรือเลนส์เฉพาะทางต่างกันอย่างไร แล้วแบบไหนที่เหมาะกับคุณ วันนี้เล็กมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านหมอแว่นตาสาขาเทียนดัดนะคะ วันนี้เล็กนำข้อมูลดีๆมาฝากสำหรับเลนส์ทั้งสองชนิดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังลังเลอยู่นะคะว่าเราใช้เลนส์แบบไหนที่ให้เหมาะกับค่าสายตาในการใช้งานของเรา เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เลนส์โปรเกรสซีฟให้ความคมชัดทุกระยะ โดยการแบ่งโซนการโฟกัสของแต่ละระยะในเลนส์เดียว เนื่องจากโซนโฟกัสระยะใกล้จะอยู่ส่วนล่างของเลนส์ จึงไม่เหมาะสำหรับใช้สวมใส่มองระยะใกล้เป็นเวลานาน เนื่องจากจะทำให้ผู้สวมใส่อยู่ในท่านั่งผิดหลักสรีรศาสตร์เป็นเวลานาน ส่งผลเสียต่อกล้ามเนื้อคอ ปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมา จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีทั้งค่าสายตาสั้นและยาว รวมถึงมีการทำกิจกรรมในแต่ละวันที่หลากหลาย เลนส์เฉพาะทางให้ภาพคมชัดระยะใกล้และกลางเป็นพิเศษ เนื่องจากเลนส์เฉพาะทางให้การโฟกัสที่ดีกว่า และพื้นที่การมองในระยะใกล้ถึงกลางที่กว้างกว่า เหมาะสำหรับผู้ที่นั่งทำงานที่ต้องโฟกัสสายตาในระยะใกล้จนถึงระยะกลางเป็นเวลานาน ทำให้ใช้สายตาได้อย่างสบายยิ่งขึ้น ขณะทำงานที่บ้านหรือที่สำนักงาน มอบประสบการณ์การมองเห็นในการทำงานที่สมบูรณ์แบบ ร้านหมอแว่นตาสาขาเทียนดัด เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ